สวัสดีครับแป๊ะยิ้มครับน้อง
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ หลังได้รับการชูมือแล้วก็โหความวุ่นวายเกิดขึ้นแบบนี้
ก็เสียดายอาชีพครับ
เท่าไหร่ครับน้อง
แสนสองครับ
แสนสองเอาพูดถึงภาพรวมเลยห้ายกเรามองว่าเป็นไง
ครับผม
เรามองว่าเราได้เปรียบไหม
ก็ผมยกสี่ผมว่าผมชนะเยอะนะ แต่ผมทำราคาไม่มา
อืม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 
เป็นก็ลูกลูกพี่บอกว่าเป็นรองสามสี่หนึ่งยกห้าผมก็เดินทำได้อีกครับ
อืมอืม
ก็ผมมองว่าผมไม่แพ้ครับผม
อ่า ตอนที่ตอนที่กรรมการหันมาชูมือให้เรานี่ทุกอย่างโล่งเลยใช่ไหม
ครับผม
อาฉีดเป็นแสนได้แน่นอน
ครับผม
อ่ะแล้วพอหลังจากนั้นอ่ะ หลังจากที่เราเดินจากเวทีแล้วมีเสียงกลร้อง มีเสียงตะโกน มีเสียงตีฝาผนังอะไรเงี้ย รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตกใจนิดหน่อยครับ
ก็คิดว่าเป็นเหตุการณ์ปกติอะเนอะที่มีการชูอ่าให้มันแบบไม่ถูกใจแฟนมวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม ครับผม
คิดว่าจะเลิกยกเลิกผลการแข่งขันไหมแบบนี้เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
คิดว่าจะเจอไหมคนเนี้ย
ก็ไม่คิดเหมือนกันครับ
ไม่คิดเหมือนกันเอาถามพี่ถามหน่อยว่าตอนที่พี่ๆเซียนมวยขึ้นไปบนเวทีตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็ตกใจครับ
ใจคอไม่ดีแล้วใช่ไหมเพราะว่าสิ่งที่เขาขึ้นไปเขาต้องการยกเลิกผลการตัดสิน
ครับผม ครับผม
อ่า เรารู้สึกไงครับ ตอนนั้นพี่ๆเซียนมวย พยายามจะยกเลิกการตัดสินทั้งๆที่เราเนี่ยสู้มาห้ายก เจ็บเองเหนื่อยเอง
ก็เสียดายครับถ้ายกเลิกกับผมก็ไม่ได้จีครับ
อืม
ก็สรุปเขาก็ยกเลิกครับ
อืม เหตุการณ์นี้เนี่ยเราเราเราได้ประสบการณ์ในแง่มุมไหนบ้างครับน้อง
ก็หลายอย่าง
หลายอย่าง
ครับ
หลายอย่างอย่าว่าแต่น้องเลยพี่คนสัมภาษณ์เองพี่ก็เพิ่งเจอครั้งแรกเหมือนกันอ่ะพูดถึงฟอร์มวันนี้หน่อยเป็นไงบ้างครับน้อง พอใจไหม
ผมก็พอใจครับผมก็ทำเต็มที่ครับ
อืมอืมอืม
ครับผม
ผู้ชกเราเป็นไงบ้าง
ก็เก่งครับพี่เขามาเก่งครับ
อืมอืมแล้วจากเหตุการณ์นี้จะมันจะมีอะไรส่งผลกระทบทางจิตใจเราบ้างไหมอะน้อง
ก็ไม่มีครับก็ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีนะ สุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ครับที่เชียร์เราให้กำลังใจเรา
ก็ก็ติดตามเป็นแรงใจเชียร์ผมต่อไปครับไปหน้าสู้กันใหม่ครับ
ครับผม
ครับ
ขอให้โชคดีนะครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผม
แปะยิ้มส.บุญมีฤทธิ์ครับ ชนะแต่ไม่ได้ตังค์
ครับน้องชาย
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ หลังการชกของของเราไฟต์นี้เนี่ยโอ้โหปั่นปวดไปทั้งเวทีมวยราชดำเนินเลย รู้สึกไงบ้างครับ
ใช่
ตอนที่กรรมการชูมือให้แป๊ะยิ้มชนะครับ
ก็งงๆครับ เพราะว่าบนล็อกเราเป็นต่อสามสี่หนึ่งสี่หนึ่งลูกพี่เขาเขาที่มุมเขาก็บอกว่าชนะแล้วเป็นต่อว่าเราได้หมัดเยอะสามยกสามยกสี่ก็ได้เขาออกอาการนะครับโดนหมัดแล้วออกอาการ ราคามันแปลกๆด้วยเขาบอก
ราคามันก็แปลก เพราะว่าเราเป็นต่อที่แรกราคาเราไหลต่อแพงแล้ว แล้วก็มาช้อนรองใช่ไหม
ใช่ครับ
ตลอดห้ายกที่เราชกกันเนี่ย เรามั่นใจยกไหนครับว่าเราจะได้รับการชูมือ
ก็ได้หมัดยกสามยกสามแล้วก็เกี่ยวลงไปยกสี่ก็ เราก็ว่าเราชนะแล้วนะครับ เพราะว่าราคาก็ไหลไปแล้วครับ
ราคาไหลไปเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เราได้อาชีพเท่าไหร่ไปนี่ถ้าถ้าเราได้รับการชูมือ
ก็จากลูกพี่ก็เป็นแสนนะครับจากบนล็อกอีกครับ
เป็น บนทั้งทั้งลูกพี่มีแน่ๆแสนกว่า
ครับ
แล้วจากบนล็อกอีกไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ แต่ต้อง
จากบนล็อกก็หลายหมื่นอยู่ครับ
หลายหมื่น เรารู้สึกไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ก็ ทีแรกก็ไม่ค่อยพอใจเลยครับ
ไม่พอใจ
ครับ ก็
แต่ตอนนี้กรรมการยกเลิกการตัดสินแล้ว เรารู้สึกไงครับ
ยกเลิกการตัดสินแล้ว แต่ว่ามันก็ ก็ต้องยอมรับเลยครับ
แล้วแล้ว
เพราะว่าเขาตัดสินไปแล้ว
ยอมรับเขาตัดสินไปแล้ว
ครับ
ผู้ชกออกมาเป็นไงบ้างวันนี้
เขาก็มา
แปดเย
มามาใช้ได้ครับ
วันนี้เราต่อยตามแผนของตัวเองเลยไหม
ใช่ครับต่อยเดินเดินเบียดเตะขาต่อยหมัดตามอาจารย์บอกครับ
ตามอาจารย์บอกเลย
ครับ
แล้วก็หลังหลังที่ชกลงมา ตอนที่ยังไม่ยกเลิกการตัดสิน อาจารย์สุรัตน์ได้มาไหมวันนี้
เกมไม่ได้มาครับมันติดธุระครับ
พี่พี่พี่เพชรว่าไงบ้างครับ
เขาเขาบอกว่าต่อยดีแล้วครับต่อยตามเกมตามแผนที่วางไว้ก็ต่อยโอเคครับเขาก็เขาบอกโอเคแล้ว
แล้วก็ไฟต์นี้นี่พอใจผลงานตัวเองแค่ไหนครับ
ก็ก็ดีดีกว่าไฟต์ที่แล้วเยอะครับเพราะกลับมาไฟต์ที่สามก็ถือว่าไม่ค่อยอืดเท่าไหร่
ไม่ค่อยอืด
ครับ
อาวุธดีกว่าไฟต์ที่แล้วเยอะเลย
ครับดีกว่าเยอะครับ
โอเคครับ อยากจะพูดอะไรกับแฟนหมัดมวยที่เชียร์เราวันนี้แล้วก็ทั้งผิดหวังทั้งสมหวัง
ก็
นะครับผม
ขอโทษแฟนมวย แล้วก็ FC เซียนมวยทุกคนครับที่วันนี้ทำให้ผิดหวังครับ แต่ว่าก็เต็มที่แล้วครับก็ครับ
เต็มที่แล้วนะ โอเคครับน้องชายสู้ต่อไปครับผมเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับครับ ครับ
โอเคครับน้อง.